ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ กับงาน Japan Expo ที่ประเทศไทยที่ครบ
ครับ
10 ปี เพราะเป็นงานยิ่งใหญ่มากๆที่แบบรวมเกี่ยวกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่น
ใช่
เนาะที่มาอยู่ในประเทศไทย
ครับ อาหารการท่องเที่ยว่อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์
ใช ใช่ผมก็ ใช่ก็ 10 ปีแล้วเร็วเหมือนกันเนาะ
ใช
ขอให้มีแบบ
่
10 20 30 40 50 ปีไปเรื่อยแล้วผมก็เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากๆไม่อยู่แล้วเหรอ
ครับ ครับ <chuckles> อ๋อ
อ๋อเหรอผมยังอยู่ผมยังอยู่เดี๋ยวผมยังอยู่
ครับ
<laughs> เออ
ครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้ปีนี้ได้เป็นปีที่10แล้วก็ได้มามีส่วนร่วมกับงานของ
ครับ ครับ
Japan Expo ในครั้งนี้ด้วย
ครับผม
ค่ะวันงานจะเจอทั้งสองคนได้วันไหน
เจอได้วันที่ 8 ครับ
ครับ
8 กุมภาครับก็เป็นได้ขึ้นเวทีด้วยอาจจะมีโชว์พิ่เศษจากพวกเรานะฮะก็น่าจะ
ครับ ใช ครับ
2 เวทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ยังไงยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวใครที่แบบว่าสนใจ
ใช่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 ครับ
วัฒนธรรมญี่ปุ่นศิลปินญี่ปุ่น หรือว่าอะไรหลายๆอย่างหรืออยากมาชมพวกเราก็สามารถมาที่งาน Japan Expo ได้
เหมือนที่พี่ยูบอกครับมันไม่ใช่แค่ศิลปินญี่ปุ่นอย่างเดียวเราก็จะมีศิลปินไทยที่สลับกันขึ้นเวทีด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมที่งานนะครับผม
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ <laughs> ครับผม
ได้ครับ
ค่ะมาเรื่องของเราบ้างปีใหม่ที่ผ่านมาไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน
ก็ของฟลุ้คก็อยู่ที่บ้านครับอยู่กรุงเทพเพราะว่าที่บ้านเขาย้ายมาอยู่กรุงเทพกันหมดแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่า เราก็ไม่อยากพาที่บ้านไปวุ่นวายลำบากที่ไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยอยู่ที่บ้านทำหมูกระทะกินกันอะไรเงี้ยครับ
อื มของผมก็คือกลับบ้านที่พิจิตรครับก็คือไปหาน้องหมา
ที่บ้าน
<laughs> หมาสองตัวพาหมาสองตัวไปเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ไปไหนเนาะเพราะ
ครับ
มันเหมือนกลับบ้านกลับไปพักผ่อนมากกว่าครับใช่
มีใครจะไปเที่ยวไหนหลังจากนี้ไหมคะ
ยังไม่มี
แผนเที่ยวยังไม่มีครับตอนนี้เอาเหมือนว่าแผนทำงานดีกว่าครับผม
<laughs> แพลน มีไหม แพลนไปทำงานดีกว่าขอทำงานเพราะช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะม
ซีรีส์
ีงานให้ทำใช่ครับผมก็เราก็ต้องเตรียมตัว
ใช่ ครับ ครับ
เพราะว่าเราใช้ชีวิตปีที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะไม่ค่อยได้
เที่ยวเยอะแล้ว
เราเที่ยวเยอะแล้วใช่ครับก็จะปีนี้ก็จะเริ่มแบบลุยงานเต็มที่แล้วครับผม
ครับ
โปรเจกต์ใหญ่ไหมคะ
ถามว่าใหญ่ไหมก็ต้องรอติดตาม <chuckles>
ก็ใช้ได้อยู่
เออ
<laughs> ครับผม
ครับ
ก็ใช้ได้อยู่ครับผมอืม
แล้วเรื่องผลงานซีรีส์จะได้รับชมกันไหมปีนี้มีไหม
ก็
ปีนี้อาจจะ ได้ชมไหมอ่ะ
มีครับคิดว่าน่า
มีใช่ไหม
จะได้ on ปีนี้เพราะว่า
จริง
ซีรีส์ที่อย่างที่บอกว่านี่จะเริ่มถ่ายเนี่ยก็น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าถ้า
ครับ
on เนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วงแบบ ไม่แน่ใจนะถ้าเดาๆก็อาจจะเป็นปลายปีอะไรเงี้ยครับคิดว่าปีนี้น่าจะได้รับชมกันอยู่ครับ
ครับผม ใช่แล้วก็ปีหน้าก็น่าจะมีอยู่อีกครับใช่
ปีหน้าก็น่าจะมีก็น่าจะได้รับชมอยู่
แฟนเขาก็บ่นคิดถึงคู่เรานะ
ใช่
<chuckles>
ไม่ค่อยได้เห็นเลยเพราะว่าเราก็คิดถึงเหมือนกันคิดถึงการแสดงเหมือนกันเออครับ
รับรอง มีคิดถึงการเล่นซีรีส์แล้วยังไม่ได้แบบว่าไม่ได้ค่อยได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานเนาะอยากกลับไปทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้แบบว่าจะมีซีรีส์ให้เราได้เล่นแล้วก็ให้แฟนๆได้ติดตามใช่ครับผม
ครับ ใช่ ให้แฟนได้ติดตามครับ
นอกจากซีรีส์มีอะไรใหม่ๆไหมคะที่รู้สึกว่าเราไม่
มีอะไรไหมพี่อยู่ไงทำ
ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อเหรอ
ร้านอะ งานอะไรครับ ยังไม่มีครับตอนนี้ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับก็คือยังตอนแรกมีวางแผนไว้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ใช่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว
อ๋อโปรเจกต์ใช่ไหม จริงๆเขามีโปรเจกต์ทุกส่วนตัวเขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็อาจจะแบบยัง
ใช่ยังติดขัด
ไม่ได้ชัดเจนอะไรมาก
ใช่ยังไม่ชัดเจนนิดหน่อยครับ
ใช่
อืม
อืม
ของฟุกอะ
<laughs> เอาเรื่องอะไรอ่ะถ้านอกจากว่าเรื่องในส่วนตัวล่ะครับก็นอกจาก เรื่องงานก็เนี่ยจะเรียนต่อเนี่ยแหละครับ
อ่า ในไทยไหมครับ ในไทยแหละเนาะตอนนี้
ก็อาจจะที่ไทยไปก่อนแล้วแหละตอนนี้แหละเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่าง
<laughs> เพราะงาน ซีรีส์เยอะ
มีแบบ go inter ยังไงไหนเล่า
นี่ไง
ฮะ
โปรเจกต์ Go Inter ของคุณที่ว่าจะต้องมีบิน
อ๋ อ อ๋อเราต้องมีไปงานของงานที่ไต้หวันนะครับก็คือจะมีแบบไปงานแบบเป็น
มีบิน
business networking ที่ต่างประเทศนะครับเป็นเกี่ยวกับขายแบบพวกซีรีส์อะไรเนี่ยครับประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็ไปกับทางวากาครีเอทีฟใช่
fan meet นะคะจะมี
โอ้โห fan meet
fan meet ถ้า fan meet คู่เนี่ยคือของ <laughs> อ่ะแง้มๆอันนี้เขาบอกแล้วว่ามีแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ประกาศอะไรชัดเจนแต่ว่าก็อาจจะมีของคู่ว่ามีแต่ว่าของคู่อ่ะ
คุณมีนี่ fan meet คู่จะยัง
อยากให้มีนะเพราะว่า
อยากให้มีอยากให้มี
อย่างของซีรีส์เราอ่ะมันก็ยังแบบ
ใช
ไม่ได้แบบชัดเจนมากว่าเป็นแบบ
่
fan meet คู่ซีรีส์อะไรเงี้ยครับแต่คิดว่าอยากจะให้มีแล้วคิดว่าน่าจะมีครับปีนี้
ใช่ ก็อยากจะให้มีทั้งในที่ประเทศไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยครับผม
แล้วก็ต่างประเทศด้วย
จากที่ไหนนะคะ fan meet
ถ้าล่าสุดจัดที่ญี่ปุ่น
จากที่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
ก็แต่นั้นใช้เป็นชื่อแบบยูโด-ฟลุ้คอะไรเงี้ยครับไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์
ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์อะไรเงี้ยครับใช่
feedback ตอน fan meet ที่ญี่ปุ่น
feedback แฟน fan meet ที่ญี่ปุ่นก็น่ารักอบอุ่นนะครับคือแฟนๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นแบบน่ารักอ่ะ
ก็โอเคนะครับใช่ คือเหมือนเราซีรีส์เรามันไป on ที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วมันทำให้เราแบบมีฐานที่ญี่ปุ่นนะครับก็เลยเป็นแบบเรื่องที่โชคดีที่เราได้มีโอกาสบินไปที่ญี่ปุ่นบ่อย
ใช่ ครับ ใช่แต่ว่าที่รู้สึกตื่นเต้นตื่นตาก็คือตอนที่ไป Thailand Expo เมื่อกลางปีที่แล้วที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวเนอะแล้วคือแบบ
ๆครับ
แฟนคลับแฟนๆเนี่ยคือมารอกันแบบ
อ่าใช่
เยอะมากอันนี้คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เราแปลกใหม่สำหรับเรามากที่เราไม่คิดว่าฐานแฟนคลับของเราที่แบบต่างประเทศจะแบบ มีเยอะอะไรเงี้ยครับผม
แต่ยังไงปีนี้ก็มีผลงานให้แฟนๆได้
ใช่ใช่ใช่ครับมีแน่นอนครับได้ติดตามแน่นอน
มีครับมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว
มารันวงการ
รันวงการครับปีนี้รันแน่นอน
รับมาวงการ ใช้คำว่ารันวงการเลยเหรอ เอาไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs> เอาขอให้มาอยู่เดินในวงการก็พอ
ให้มีให้เห็นหน้าเห็นตาเขาก็พอแล้ว
<laughs> ครับ
ครับ อ่า
เผยๆแง้มๆที่เคยเผยมาแล้วของวากาครีเอทีฟก็คือเป็น
ก็ของวากาครับ เขามีเรื่องอะไรเรื่องแรก
Make a Wish Season 2เป็นภาคต่อจากภาคแรกของเราเนาะ
ครับแล้วก็ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือทำนองในทาราครับอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่เขียนบทใหม่
ครับผม ใช่
โดยหมอแซมครับ
ครับของหมอแซมทั้งสองเรื่องจริงๆแล้วใช่ครับผมก็ไหนบอกได้ไหมว่าทำนองทาราจะเป็นประมาณไหน
ใช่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 ครับ Make a Wish มันเป็นแบบ comedy ใสๆไปแล้วใช่ไหม่
เป็น ใช
ทำนองในทารามันจะเป็นแนวแบบดราม่าครับมันจะเป็นแนวเกี่ยวกับ
ความรัก
ครูก็เล่นเป็นหมอใช่หรือเล่นเป็นหมอ แล้วก็ต้องมีร้องเพลงด้วยแล้วเพลงนี้ไม่ใช่เพลงธรรมดานะเป็นเพลงแบบแนว
ลูกกรุงลูกกรุง
ลูกกรุงครับผมซึ่งจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทาย
นี่ก็เนี่ยแปลกใหม่เนี่ยคือความแปลกใหม่
เออมันแปลกใหม่นะเพราะว่าในเรื่องอ่ะด้วยความที่บทเขาเขียนมาว่าเราต้องอายุแบบ30กว่า
อ๋อคือแปลกใหม่เหรอ 30 กว่า
แปลกใหม่มาก
เพราะเรายังไม่เคยเนอะ
เรายังรับบทนักเรียนอยู่เลยอะ
ครับ ครับผม
เอาจริงนะ
เออ
เคยรับบทเป็นแบบเอาเราเคยแล้วอ่ะ
<laughs>
อันนี้มันอะไรคือท้าทายเหมือนกันครับในการที่ได้รับบทที่มันแบบมีความแตกต่าง
มีความโตขึ้น
เออเราอาจจะต้องทำการบ้านหรือว่าอาจจะต้องมีการพัฒนาร่างกายให้มันแบบเปลี่ยนแปลงด้วยเป็นหมอด้วย
อ่า ต้องเป็น ได้เป็นหมอด้วยได้ร้องเพลงลูกกรุงด้วยเห็นไหมเนี่ยแปลกใหม่แล้วปีนี้บอกเลย
ครับ
อะไรยากกว่ากันคะคุณกับเป็นหมอกับน้อง
คิดว่าน่าจะลองลูกกรุงครับเป็นหมอเรารู้สึกว่ามันก็ยังสามารถที่จะไปแบบไปศึกษาอะไรได้อะไรเงี้ยแต่ลองลูกกรุงมันเป็น อะไรที่เราต้องไปเรียนเพื่อให้มันแบบเข้าใจเพลงจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งน่าจะยาก
เฮ้ยเป็นหมอคงต้องเข้าใจจริงๆ
แต่มันก็แบบมีอะไรช่วยได้ไง
ในระหว่างน้องลูกกรุงกับต้องเป็นคนอายุ30อันไหนแพงกว่ายาก
เป็นคนอายุ30 ครับใช่
ใกล้แล้วนะแต่ใกล้แล้วนะแต่ใกล้แล้วนะ
ยัง
อีก2 ปีป่ะ
19 ปีอยู่ตอนนี้
ตายแล้วคือเราต้องอัพอายุไกลเหมือนกันนะ
เออ
ไม่จะต้องไปก๊อป character ใครไหมแบบ
นั่นแหละครับก๊อปคนข้างๆนั่นแหละ คืออาจจะต้องไปศึกษาจากเขาเยอะๆ
มาศึกษาด้วยกันมา
<laughs>
<laughs>
เออ
เออประมาณนี้
ครับ ครับก็ฝากติดตามไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์ผลงานอะไรต่างๆนะครับของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ ครับผมก็ยังนอกจากซีรีส์แล้วก็อย่าลืมมาติดตามพวกเราวันที่ 8 กุมภาพันธ์ครับที่งาน Japan Expo ฮะเราก็ขึ้น
อ่าใช่
2 เวทีน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับถึงช่วงเย็น
ครับ อ่า
มาวันที่ 7 ถึง 9 กุมภาพันธ์ครับผม
ครับเออ
ฮะ
ครับ
แค่นี้ฮะ
ก็มาเจอกับพวกเราได้แล้วก็เจอกับศิลปินท่านอื่นนะครับผมเจอกันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ